สวัสดีครับวันนี้ก็มาลง EP นะครับพอดีเราได้เข้าไปเช็ค ผู้ติดตามแล้วเนาะตอนนี้ผู้ติดตามก็ขยับมาที่200นะครับ200เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับขอเช็คอีกที เพื่อความแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็218ท่านนะครับเนาะสำหรับผู้ติดตามที่ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ท่านที่แชร์นะให้แชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะครับอย่าไปแชร์ลงกลุ่ม ปลากัดหรืออะไรนะครับเพราะว่าบางที มันไปผิดกฎของกลุ่มเขานะครับทำให้ ช่องโดนกดรายงานนะครับเนาะก็ อย่าไปกดลงกลุ่มเลยนะครับก็เอาแค่หน้าฟีดของตัวเองนะครับเราก็คือแชร์หน้าเฟซตัวเองพอนะครับหน้าไทม์ไลน์ นะครับผมแค่นั้นครับผมเนาะแล้วก็ตอนเนี้ย คนแชร์มันมีเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านเองนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมลงคลิปทั้งหมด10วิดีโอนะครับ ใครที่สั่งซื้อในคลิปนี้นะครับไม่ว่าคู่ไหนก็ตามท่านจะซื้อกี่คู่ก็ตามนะครับ เราจะมีปลาแถมให้ทุกคู่เลยนะครับเนาะ ทุกคู่เลยสมมุติท่านซื้อ3คู่ผมก็จะแถมให้ท่านไป ทั้ง3คู่เลยนะครับจะมีปลาแถม นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็ ทักกันเข้ามาสำหรับ EP นี้เป็น EP แถมโปรโมชั่น ผู้ติดตามถึง200ท่านนะครับเนาะก็ใครที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืม กดแอดกันเข้ามานะครับชอบตัวไหน ทุกตัวนะครับเป็นนีโม่เบสเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะครับนะจะเป็นนีโม่เบสเหลืองข้ามกับแบ็กสตาร์เพื่อให้เป็นมุกทองไอ้มุกดำนะครับเนาะให้เป็นหนังดำมุกนะครับ ก็จะเป็นหรือที่เขาเรียกกันว่า Black Nemo นะครับเนาะก็ เป็นอีกหนึ่ง gen ที่เราข้ามมานะครับแต่ว่าเราเคยทำได้มาแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็มาลงงานอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับเป็นงานประจำปีนะครับเนาะใครที่อยู่อุตรดิตถ์ก็สามารถมาดูได้ที่ หน้าบูธนะครับก็จะอยู่ซอยต้นไม้นะครับผมก็จะมีปลาลงบูธใหญ่นะครับเนาะมีน้องๆคอย ดูแลหน้าบูธนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับผมวันนี้ผมเองก็อยู่หน้าบูธนะครับสามารถเข้ามาทักทายได้นะครับใครที่อยู่อุตรดิตถ์นะครับผมสามารถเข้ามา เดินชมในร้านได้นะครับผมวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็วันนี้มี ปลาคู่ที่ 6 และคู่ที่ 7 เนี่ยจะเป็นกาแล็กซี่อินโดนีเซียนะครับที่ ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงถ้านำเข้ามานะครับแต่อันนี้ผมนำเข้าพ่อแม่มาทำนะครับได้รุ่นลูกก็มาแบ่งกับพวกเราให้เอาพวกเราเอาไปทำกันต่อนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ น่าจะเริ่มมีการขยับตัวนะครับเนาะเพราะว่า ราคาค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่เห็นนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็นำเข้าค่อนข้างที่จะ หลายบาทด้วยกันนะครับเนาะใครที่สนใจอยากจะเอาไปทำเป็นสายนะครับสามารถเอาไปทำได้นะครับ เอาไปนะครับเรามีของแถมให้ทุกคู่เช่นกันนะครับเนาะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับดนตรีขึ้นและเสียงดังนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์แชร์แค่หน้าฟีดตัวเองนะครับไม่ต้องลงกลุ่ม ปลานะครับผม ขอบคุณมากครับ